เรา
นี่นะคะ
นี่นี่
ไปเปิดได้
บอกเขาด้วยนะ
ดูใบใหม่กับใบเก่านะคะ เห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ นี่
ร้ายจริงๆที่เรานี่
นี่คือใบเก่านะคะ
เนี่ยเนี่ยใช้ นี่นี่นี่ใบเก่า
อ่า ใช่ใช่
นี่ใบเก่านี่ใบใหม่เนี่ยนี่ใบใหม่
ค่ะ อืม
คนละเรื่องกันเลยนะ
เนี่ยคนละเรื่องนี่ใบใหม่
อืม
ใบใหม่
ใบเก่าก็จะเห็นเป็นพวกราสนิมเต็มไปหมดเลยนะ
เนี่ย อ่าลายสนิม
อืม
เนี่ยใบใหม่
ใบใหม่สวยสะพรั่ง
แต่ต้นนี้ต้นนี้ยังรัดน้อย เจอต้นนั้นนั่นน่ะรัด
โหแต่แต่
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งรอบสองปุ๊บจูงมือเข้าสวนเลยบอกไปดูสวนก่อน <laughs> จากที่ไม่เคยเข้าสวนนะ
นะครับ
อ่าผมจูงมือเข้าสวนแล้วแบบไปดูก่อนดีกว่า
เออ
หนูเจอแกคืนสิบหกพอพ้นสิบห้าวันหนูมาถึงปุ๊บไปหน่อยไปดูกระจุงมือหนูเข้ามา
แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ๋อหลังหลัง
ในสวน
ครับสวัสดีครับ
หลังมาแนะนำแค่สิบห้าวันใช่ไหมคะ
วันนี้
เข้า
ใช่พี่เจี๊ยบ
ดูสวน
มาติดตามผล
สิบห้าวันเท่านั้นเองแล้วหนูก็ย้อนกลับมาดู
ทุเรียนของพี่เจนครับที่ระยองครับ เสาร์ที่กูดครับวันนี้พอดีเขามีตัด
อืม
เนี่ยฮะ
ทุเรียนด้วยแล้วก็ทาง
จันทบุรีสิครับ
แก่งค่ะแก่งหางแมว
มันมันเป็นแบบ
อ๋ออ๋อ
แก่งหางแมว
นั่นมากเลยเนี่ยก็
แก่งหางแมว
อืมแห้งหมดเนาะ
อย่างอย่าง
อ๋อ
อย่างที่เจี๊ยบบอกใช่ไหม
ได้ได้แก้ไขได้คำพูด
อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็ให้คนงานมันคุยคุยคุยหน่อย
จันทบุรีอ๋อมันเป็นเขตติดต่อ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ใช่
ที่จันทบุรี
เราก็
ใช่
กับระยองเหรอ
เอ่อเราก็
ใช่ครับ
ระยอง
จันทบุรีระยองเหรอ
ใส่กระบวยเทราดเลย
เอ้า
ค่ะ
อ่า
แก่งหางแมวเหรอ
จ้ะ
แก่งตรงนี้ระยองใช่ไหม
ครับสวัสดีครับพี่เอ็กซ์ครับ
จ้ะ ระยอง
โอ้นี่ชุ่มฉ่ำเลยครับเทวดา
อ่ามันเป็นบ้าน
นี่นะคะ
บ้านขุนต้องไว้ถึง
ขุนซ่องอ่าขุนซ่องคลองพริก
ปีนี้ฟื้นมาประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้ผลผลิตนะคะ
อ๋อคลองพริกด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้า
ตำบลก็ขุนซ่องคลองพริกเหรอครับ
นะคะอันนี้ก็จะได้ผลผลิตเต็มที่เพราะว่าต้นฟื้น
อ่าตำบลขุนซ่อง
อ๋ออันนี้บ้านขุนซ่องคลองพริกเหรอ
แล้วนะคะ เหลือแค่รอเวลาให้
คลองพริกเนี่ยฮะ
ใบเต็มนะคะ อันนี้ก็ตัดผลผลิตแล้ว
คลองก็คลอง
ธรรมดาเลยนะฮะ
ทีนี้ก็จะมา
พริกนี่
ฟื้นต้นทำใบให้ใบเต็ม
เนี่ย
ปีหน้าก็จะได้ผลผลิตเต็มที่นะคะในโซนนี้
ใช้ ใช้ไปห้าเดือนแต่ขยายไปไม่รู้กี่สิบสวนแล้วอ่ะพี่เจน
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
อ่า
นี่นะคะ
ปีหน้าคนจะใช้กันเยอะ
ใช่บอกว่าเนี่ยพี่เจี๊ยบใช้ไปห้าเดือนแต่ขยายให้หนูไปสิบกว่าสวนแล้ว
ดีดีดีค่ะ
เก่งมาก
ก็เอา
เนี่ยมันมันมันเป็นแบบ น่ากลัวยาวนะยาวไป
นี่ก็เทคนิคของพี่เขานะคะ ก็คือการ ที่จะฉีดพ่น
อ่ะแล้วเขาทำไมเขาตัดป่ะ
ศึกษาเรื่อง
โคนหรือต้นเนี่ยค่ะก็คือ
การสังเกตการอะไรไปหา
เขาใช้วิธี
อ่าพี่ไทยก็ได้ครับ
ทุบนะคะ เนี่ย
ยาวไปยาวไป
ทุบแล้วก็ฉีด
ครับนี่ครับ
นะคะ
ส่วนใหญ่ที่เหลือก็เหลือแต่รุ่นรุ่นรุ่น
ผมไม่ดูว่าผมเน้นเป็นพิเศษ
ห้าสิบคน
นี่นะคะ
นี่ไงให้รู้ว่าการทำงาน
ถุงแล้ว
เพราะว่า
เป็นไง
ตรงนี้เรียกบ้านอะไรอะคะพี่
เอ่อขุนซ่องครับ
ขุนซ่อง
คลองพริกคลองพริกคลองพริก
อืม
อ่าบ้านคลองพริก บ้านขุนซ่องคลองพริก
มันไม่ได้ฟื้นธรรมดานะคะ ฟื้นแล้วได้ผลผลิตมันโคตรสุดยอดมาก
แต่เราคนแนะนำไม่ถูกใจก็
ตอนนี้ฝนตกนะคะ
เนี่ยแถบเนี้ยแถวริมนี่ทั้งหมดเลย แถวริมอ่ายกเว้นต้นนี้ต้นนี้สภาพเดิม
จริงๆแล้วทุเรียนมันอายุถึงสองปี
สภาพเดิมแต่ว่ารัดใบมาใหม่มันโอเคอยู่
อืม
อ่าสภาพเดิมเนี่ย ทั้งแถบเลย
โอ้
แถบนี้ทั้งแถบเลยดูต้นเป็นโรค ไม่น่ารอดไง
ยังมีร่องรอยยังมีร่องรอย
ใช่มีร่องรอยให้เห็นเนี่ย
เหลือ ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดเลย แถวนี้ เนี่ยยิ่งแถวเนี้ยมองมองเห็นเลยเนี่ยทั้งแถวเลย
ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่พฤศจิกามานี่หมดทุนกับการรักษาตรงนี้ไป เยอะไหมคะ
อ่าผมลงไปสอง
ตัดทิ้งไปแล้ว
ประมาณสองแสนสามนะ
ฉีด ที่
น่าจะเหลือใช้ถึงปีหน้า
อ๋อ
ฟื้นขึ้นมา
<laughs> คือใช้ไม่เยอะ
สองแสนสามนี่รวมกับปุ๋ยดินด้วยใช่ไหมคะ
ไหนที่
ใช่ครับ
มีท่อน้ำเลี้ยงไม่แข็งแรงมากก็
อ๋อ
อ่า
ปุ๋ยดินกับคู่หูเนาะ
เททิ้ง
ใช่ใช่คู่หูแล้วก็ปุ๋ยดิน
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะก็คือ
ร่องรอยของการ
อ่า
ทุเรียนที่ป่วย
ป่วยทั้งนั้นแถบนี้ป่วยทั้งนั้นเลย
อืม
เอาเจ้าบ้านรอบ รอบ
พอล่องเลย
ใช่ครับ เปิดโคนเปิดโคนคือ คือ การเปิดโคนเนี่ย
เนี่ยฮะมองเห็นร่องรอยได้เลยอย่างต้นเนี้ยแทบตาย
ค่ะ
ต้นนี้แทบตาย
อืม
มองให้เห็นเลยมาถ่ายใกล้คนได้เลย
อ๋อ
ใกล้ตายแบบว่า
ใกล้ตายเลยต้นนี้
เนี่ยทุบทุบรอบรอบต้นเลย
<laughs> ทุบแบบเป็นอุกกาบาตเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย
ทุบแบบน่าเกลียดเลย
เนี่ยดู รอบต้นเลยเนี่ยมาทางนี้เป็นสัก
อืม อืม
นะเนี่ย เนี่ยดู
อันนี้ฝังเข็มด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า
ด้วยนะคะ
ปีนี้ฝังเข็มไปสองรอบครับเนี่ยรอยฝังเข็มยังอยู่ฝังเข็มไปสองรอบแต่ว่าเอาไม่อยู่
อ๋อ ใช่ใช่เนี่ย เอาไม่อยู่
ครับเอาไม่อยู่ เนี่ยฮะเป็นรอบเลย
เนี่ยเนี่ยรอยทุบตีพี่เจี๊ยบรอยทุบตี
เนี่ยดูมันเป็นหนักเป็นหนักมากเนี่ย
อืม
แล้วคราวนี้เรา เราฟื้นมาได้แล้วก็ได้ลูกเนี่ยตัดไปหมดแล้วเนี่ยเหลือลูกหนึ่งเนี่ย
ต้นต้นนี้เลี้ยงด้วยลำแข้งด้วยอะไรทุบตี
อันนี้ได้ผลผลิตนะคะ นี่ โทรมมากๆนะคะ
เลี้ยงด้วยค้อนครับ
อะไรด้วยขอน
<laughs> โทรมมากๆนะคะฟื้นนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตตัดไปหมดแล้วด้วยนะคะ
พี่เชน เนี่ยพี่เชนเป็นคนโหดนะบอกไว้ก่อนเห็นอย่างนี้เหอะ
ตัดไปตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะ
เลี้ยงด้วยค้อน
แต่จริงๆอย่างของ พี่แหลมนี่เขา
ร่องรอยของการ
ผ่านไปสองสูตรเลยนะ ครับ
โอ้นี่ร่องรอยทุบเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้มันโทรมมากค่ะอาจารย์
ก็ทุบ ผมบอกแล้วว่า